สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ห้องดำอีกรอบเนาะ รู้สึกยังไงกันบ้าง
รู้สึกว่าเมื่อวานทำเต็มที่แล้วค่ะแล้วมิ้นไม่ได้ยินที่กรรมการติมันก็เลยทำให้มิ้นแบบไม่ได้เปลี่ยนและพัฒนาณตรงนั้น ค่ะ
แล้วพี่เกดบอกเหตุผลไหมคะว่าทำไมถึงส่งเข้ามา
พี่เกดบอกว่าเพราะว่าตอนนั้นเมื่อวานนี้มิ้นทำได้อ่อนที่สุดในทีมด้วย เพราะว่ามิ้นโดนติมากที่สุดด้วยกรรมการดูไม่ไม่โอเคกับมิ้นมากที่สุดค่ะ
ค่ะ ฮาน่าล่ะคะ
ค่ะ ของฮาน่าก็ถ้าเทียบกับน้องๆ คือทำแย่ที่สุดในทีม พี่คิดก็เลยส่งมาค่ะ
อืมค่ะ พี่ไม่ได้ติดปัญหาการที่รายการเขาสตีลน้องเข้ามาอีกรอบนึงนะ พี่มีความรู้สึกว่า มันไม่ใช่ความผิดของน้อง แต่พี่ก็แค่ รู้สึกแปลกใจนิดหน่อยว่า ในเมื่อถ้าน้องได้มีโอกาสกลับเข้ามาอีกรอบนึงแล้วอะทำไมถึงไม่พิสูจน์ฝีมือให้ทุกคนได้เห็น เราต้องยอมรับความจริงนะคะว่า เราเคยตกรอบไปแล้ว วันนี้ห้องดำ ก็คือน้องสองคนอีก พี่ว่ามันก็แฟร์สำหรับคนอื่นๆที่อยู่ในรายการ และในเมื่อ ทุกคนก็ทำให้รายการนี้มันดูเหมือนว่าความสามารถมันคงไม่พอ มันวัดกันที่ดวงด้วย พี่จะให้น้องๆสองคนเนี่ยเป่ายิงฉุบกัน ใครชนะก็เข้าไปรอบต่อไป แต่ถ้าใครแพ้ก็ บ๊ายบาย เพราะพี่เห็นว่ารายการนี้ความสามารถอย่างเดียวไม่พอมันอยู่ที่ดวงด้วยอ่ะพี่ก็ให้น้องวัดดวงกันเลยแล้วกัน พร้อมไหม
รู้สึกว่ามัน มันดูง่ายค่ะนะ
มาเจ้
ฮาน่าเล่นเป็นหรือเปล่า
เล่นเป็นค่ะ แต่แค่แค่คิดนิดนึงว่า
เป่าเลยเลยว่าหนึ่งสองสาม
การเป่ายิงฉุบมันดูวัดดวงดูง่ายเกินไปฮาน่าอยากให้พี่บีเอาเหตุผล เห็นเราสองคนมากกว่าค่ะฮาน่าและน้องได้เคยตกรอบมาแล้ว เราก็ยอมรับในเหตุผลของพี่บีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฮาน่าหรือว่าน้องมิ้น เราเคยอยู่ทีมเดียวกันมาก่อน
อืม
ใคร ใครก็ได้คนหนึ่งได้อยู่อะค่ะ
ไอ้พี่บอกจริงๆเลยนะพี่ตัดสินไม่ได้ เพราะน้องแย่ด้วยกันทั้งคู่พี่บอกเลย แล้วพี่ก็ไม่อยากจะมีส่วนร่วมในการตัดสินน้องออกไปอีกเพราะว่าพี่สงสาร พี่ก็ไม่อยากจะมาตัดชะตาชีวิตของน้องในรายการพี่ให้น้องเนี่ยวัดดวงกันไปเลยดีกว่าเพราะพี่ถือว่ารายการนี้มันไม่ได้วัดที่ความสามารถด้วยมันวัดที่ดวงด้วย ชนะก็เข้าไปแพ้ก็ออก โอเคไหมจะร่วมด้วยไหม ฮาน่าไม่ต้องคิดเยอะน้องก็วัดดวงไปเลย
ก็พี่บีเขาเป็นผู้ชนะเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกเราก็ต้องทำเจ้
จริงๆแล้วคนเข้าไปเนี่ยใครก็ได้อาจจะได้ไปเป็น Final Walk ต่อไปก็ได้ พร้อมไหมคะ
เป่าทีเดียวเลยนะคะ
หันหน้าชนกันก็ถ้าใครชนะ
เข้าก็นั่นแหละ
ทีเดียวเลยชุบเลยลงผลเลย
หนึ่ง สองสามเป่ายิงฉุบ ให้งั้นเชิญค่ะ
นี่มัน The Face ไม่ใช่เกมวัดดวง ถ้าเกิดวันนี้หนูจะต้องออก แล้วเขาคอมเมนต์หนูมาหนูแย่หนูออกโอเคหนูยอมรับแต่ถ้าให้มาเป่ายิงฉุบเนี่ยคือจริงๆหนูก็ไม่อยากทำนะแต่คือในเมื่อเขาสั่งแล้วเขาคิดว่าทุกอย่างเป็นเพราะดวงเนี่ยค่ะ โอเคงั้นหนูก็ทำเพราะว่าอย่างน้อยถ้าเกิดหนูแพ้น้องก็ยังอยู่ เพราะเราเคยอยู่ทีมเดียวกันมาก่อน
นี่คริสแบบไม่ได้โกรธเลยนะเอาแฮนนาออกถ้าเป็นคริสคริสก็ต้องเลือกคนที่ทำการแสดงได้ด้อยกว่า
พี่บีขอให้วัดดวงโดยการเป่ายิงฉุบค่ะ ใช่
มันสิ้นคิดอ่ะการเป่ายิงฉุบเป็นทางออกที่ไม่สวยเลยสำหรับ mentor อะ
อะไรมาให้เป่าชุบในรายการตลกหรือเปล่า
ไหนๆก็เข้ามาแบบ second chance เหรอ ฮัลโหล
เดี๋ยวนะมันมีเหตุผล อย่างที่บีบอกว่าบีค่อนข้างเอื่อมกับรายการและบีอ่ะไม่ได้เป็นคนตัดสินน้องนะบีเห็นว่ารายการนี้มันวัดกันที่ดวงไม่ใช่ความสามารถอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ย บีให้น้องทั้งสองคน เขาปล่อยยิงฉุบกันใครชนะก็ได้เข้ามาใครแพ้ก็คือตกรอบ คือถ้าจะไม่ให้บีตัดใครเลยมันคงทำไม่ได้เพราะนี่มันเป็นเกมบีต้องตัด แต่บีไม่เลือกเท่านั้นเองซึ่ง ต้องบอกว่าดวงในนั้น มิ้นชนะ ฮาน่าแพ้
มันอาจจะแย่ด้วยกันทั้งคู่ก็จริงแต่มันก็ต้องมีคนใดคนหนึ่งอะที่ดีกว่าอีกคนหนึ่งอะหนูอยากให้เขาเลือกไปเลยและหนูมั่นใจว่าเป็นหนูแน่นอน แต่หนูอยากให้เขาเลือก
สงสารแฮนนา คิดว่าแฮนนาคงไม่โอเคกับการตัดสินแบบเป่ายิงฉุบ
แต่ถ้าเกิดตัดสินชีวิตอะแล้วตัดสินด้วยการเป่ายิงฉุบอะ ก็น่าสงสารเขาเหมือนกันนะคะ
นี่แหละ The Face Thailand ของจริง ไอ้ที่ steal ไม่ใช่ของจริงค่ะ บีไม่อยากมีส่วนร่วมกับการเอาน้องมาฟาดฟาดฟาดตกรอบแล้วก็ฟาดฟาดฟาดอีก ไม่อยากทำโอเคนะ ถ้าไม่มีอะไรพูดไปละ ไปเด็ก
วันนี้ได้โอกาสอยู่ห้องดำแล้วอะ ซีนเป่ายิงฉุบน่าจะไม่ได้มีเวลาคิดเลยมั้ง หรือคิดแล้ว
มุกวันนี้บีก็คิดเองค่ะ แต่บีไม่ได้อยากได้ซีนนะ บีเบื่อ
เบื่อละจ๊ะ ถ้าเบื่อ ก็ไม่ต้องอยู่เล่นนะคะ ไปก็ได้จ้ะ
พี่เกดเป่ายิงฉุบกันค่ะ หนึ่งสองสามออกนะคะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามพี่คะพี่ไม่ใช่ The Face ค่ะ ไปค่ะเด็กๆลุก เลิก
เป่ายิงฉุบ
ในเมื่อรายการนี้มันไม่ได้วัดที่ความสามารถอย่างเดียวมันวัดที่ดวงด้วย ก็ให้ดวงของน้องอ่ะเป็นคนตัดสินตัวเองดีกว่า
ดวงแคมเปญหน้า ไม่รู้ค่ะ แต่ว่าทำเต็มที่ใช้ความสามารถ
ก็ไม่ต้องจัดหรอก Final Walk อะ โอน้อยออกเอา ง่ายๆ
Final Walk เป็นการโอนอยออก
สลิงขึ้นเลยค่ะ สลิงขึ้นอีกค่ะ
ฟ้ากลัวความสูง
จูลี่ถีบออกมาถีบออกมาอีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม อ่ะสวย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 
สวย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 
สวยมาก